ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็คาดว่าจะเป็นวันที่ สาม ที่ตลาดหุ้นไทยจะขยับขึ้นไป มีความพยายามในการทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยโดยเฉพาะในวันนี้คิดว่าแรงสนับสนุนหลักน่าจะมาจากปัจจัยภายนอกนะคะ sentiment การลงทุนค่อนข้างอิงทางด้านเชิงบวกนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ เรื่องของตัวเลขภาคแรงงานที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าคาดนะคะ ทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำนะคะทำให้ตัว วิกซ์ Index ที่สะท้อนภาพความกังวลของตลาดหรือว่าความผันผวนเนี่ยลดลงสู่จุดต่ำสุดในรอบกว่า เจ็ด ปีทีเดียวนะคะ ก็คิดว่า sentiment เชิงบวกจากภายนอกเนี่ยน่าจะหนุนทำให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงเทรดอยู่ในกรอบ sideway up นะคะ แต่ว่า เมื่อขยับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเข้าใกล้ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้เนี่ย ก็ถือว่าจะเทรดบนระดับ พี อี ที่เหนือค่าเฉลี่ยที่สองบวกสอง standard deviation ไปแล้วนะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาพบว่าก็มักจะมีการพักฐานตามมานะคะ แต่ถ้ายังสามารถขยับขึ้นเหนือขึ้นไปอีกเป็นใกล้ๆบวกสาม standard deviation เนี่ยมองว่าก็น่าจะมีโอกาสที่จะเห็นการพักฐานขึ้นในระดับที่สูงกว่านะคะ มองว่าปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่งในเชิงบวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภายในเนี่ยตอนนี้ ยังคงอยู่ในระหว่างการรอนะคะ คือในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วนโยบายการดำเนินนโยบายต่างๆทางด้านเศรษฐกิจของคสช.เนี่ยยังคงต้องการเวลาในการ พิจารณาให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะมีการประกาศการดำเนินงานต่างๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในระหว่างการรอตรงนี้เนี่ยตลาดก็อาจจะยังไม่มีปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่งมากในการผลักดันจากภายในนะคะ ก็คงจะมีความผันผวนอิงไปตามปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ ในเรื่องของโฟลว์ของต่างชาติอยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะกลับเข้ามาซื้อสุทธิต่อเนื่อง สี่ วันทำการติดต่อกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สะท้อนภาพของการเร่งตัวขึ้นของปริมาณการซื้อนะคะ สุทธิที่ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้เห็นภาพความแข็งแกร่งของโฟลว์ในรอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็มองว่าตลาดยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ดูโดดเด่นมากนะคะ ซึ่ง ในระยะสั้นถัดไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเก็งกำไรตัวผลประกอบการหุ้นกลุ่มธนาคารธนาคารพาณิชย์เข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีการสลับ เวียนกลุ่มกันเล่นอยู่พอสมควรนะคะ มีการเก็งกำไรอยู่ บางช่วงแล้วก็มี take profit ออกไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ตลาดดูค่อนข้างมีความผันผวน แล้วก็มีกรอบการปรับขึ้นที่ค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยถ้าดีดตัวขึ้นมาแถวแถว หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยเรามองว่าถ้าเบรก หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปได้เนี่ย step ถัดไปมันคือ หนึ่งพันห้าร้อย แถวแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเริ่มทยอยขายบางส่วนแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะคะ ในส่วนของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ เมื่อวานมี Take Profit สอง ตัวนะคะ คือ บี บี แอล บวกไป สี่ จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอส ซี Asset นะคะ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ขยับตัว Mac Group เข้ามาเพิ่มนะคะ ตัวนี้มองเอ่อน่าซื้อลุ้นเก็งกำไรนะคะ หลังจากราคาปรับลงมาค่อนข้างมากนะคะ ก็มอง downside จะอยู่ค่อนข้างต่ำนะคะ ความกังวลใจเดิมในช่วงก่อนหน้านี้ที่กดดันราคาลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของการพ้น Silent Period ของผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะ ก็เกรงว่าจะมีการขายหุ้นออกมาอย่างผิดปกตินะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เห็นภาพของความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่ตลาดกังวลในช่วงก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในเชิงพื้นฐานแล้วยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ ก็น่าถือเป็นโอกาสในการซื้อเก็งกำไรขึ้นไปนะคะ ให้รอขายที่ สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นที่ถือต่อต่อรอทำกำไรจะมี เอ่อ บี จี เอช นะคะ ที ที ดับเบิลยู อิชิตัน แล้วก็ตัว Stake นะคะ เอ่อวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการนะคะ เนื่องในวันหยุดประกาศอิสรภาพ Independence Day นะคะเอ่อตัวหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ มีเอ่อ เอ็ม เอ เอ็กซ์ นะคะ บี ที ซี วี ที อี นะคะ นุสานะคะ เค ซี เอ่อ ที เอฟ ดี แล้วก็ วี ไอ เอช นะคะ หน้าหุ้นเด่นมีประเด็นบ้างนะคะ เมื่อวานนี้มีตัดขาดทุนออกไปหนึ่งตัวก็คือตัว ไอ วี แอล นะคะ ส่วนที่เพิ่มขอเพิ่มเข้ามาวันนี้นอกจาก Mac Group ที่กล่าวไปแล้วในช่วงต้นนะคะ ก็จะมีตัว เค ที บี นะคะ เอ่อ ตัว เค ที บี เนี่ยเรา เอ่อ มองเรื่องของคาดการณ์กำไร เอ่อ สุทธินะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก พันล้านบาทนะคะ จะเติบโตสูง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดหก Q on Q นะคะ แล้วก็จะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลกลับมาดำเนินการได้นะคะ ให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะคะ รอทำกำไร ยี่สิบสองบาทสี่สิบ ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ขอนำเสนอเข้ามาในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ก็คือตัว เค ซี อี นะคะ ตัวนี้ เอ่อ ราคาก็ปรับลงมาค่อนข้างมากนะคะ จากมากกว่ากลุ่มหุ้นชิ้นส่วนอื่นตัวอื่นด้วยนะคะ หลังจากข่าวเรื่องการลดความสัมพันธ์จากยุโรปนะคะ ซึ่งเราก็คาดว่าไม่จะไม่มีผลกระทบต่อผลการดำเนินงานอย่างที่เป็นกังวลนะคะ อีกทั้งในงบ สอง คิว เนี่ยจะดีโดดเด่นตัวหนึ่งในกลุ่มทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้เข้าซื้อที่ สามสิบห้า บาท เราทำกำไร สามสิบเจ็ด และตัดขาดทุนที่ สามสิบสี่ บาทนะคะ ตัวอื่นที่ถือต่อในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นมีตัว Stake นะคะ Singer จี เอฟ พี ที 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 ดับเบิลยู แล้วก็ตัวเหมราชค่ะ หุ้น เอส บี แอล นะคะ เมื่อวานนี้นำเสนอ short sell สองตัวนะคะ ก็ short ได้แค่ตัวเดียวก็คือตัว เอ โอ ที นะคะ ยังแนะนำให้ถือสถานะต่อส่วนการบินไทยลงไปก่อน เอ่อ ทำให้เรา short ไม่ได้นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ